สวัสดีครับ พบกับเราช่องช้างพลายเมษานะครับ วันนี้เราจะมา เอ่อบอกเอ่อเรื่องนะครับว่า จะย้ายพลายเมษาเข้ามาในโรงช้างก่อน ซึ่งโรงช้างเนี่ยยังไม่ได้ทำการขึ้น ขึ้นโรงช้างนะครับ แต่ว่าฝนตก เลยโทรไปถามผู้เฒ่าผู้แก่แล้วว่าโอเค ครับเขาให้เอาเข้ามาได้ก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยบอกกล่าว แล้ววันที่ขึ้นโรงช้างจริงก็คือวันที่
หกเม
หก มิถุนายนนะครับ หรือว่าตรงกับวันเสาร์ คุณ แม่ก็จะถ่าย วิดีโอให้ดูนะครับ บรรยากาศต่างๆนานา นะครับ ให้ เอฟ ซี แฟนคลับดู เนื่องด้วยโควิดก็คงจะมาไม่ได้นะครับ อ่ะครับ แล้วค่าใช้จ่ายของโรงช้างนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ ใช้ใช้จ่ายไป
สองแสนสามพันแปดสิบบาทค่ะ
สองแสนสามพันแปดสิบโอเคนะครับ
แปดสิบบาท
ก็ มีอะไรจะขอบคุณแฟนคลับไหมครับ
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่เมตตาเมษาแล้วก็ครอบครัวของเราที่ได้มีโรงช้างเขาก็ดีใจมากขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะขอบคุณ
ครับผม ที่จริงยายก็จะพูดยาวกว่านี้ครับ แต่ว่าคิดไม่ออกนะ <laughs> คือตื้นตันครับ
ค่ะ
เข้าใจเข้าใจครับ ตื้นตัน เรามาดู เอ่อ โรงช้างกันนะครับ โรงช้างเท่ากับบัวบานเลยครับ เท่ากับดาว แล้วก็เท่ากับหนุ่มสุรินทร์ แต่หนุ่มสุรินทร์อาจจะใหญ่กว่าครับ นี่นะ คือจะเอาเมษามาไว้ ไว้ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้แล้วก็ไปเอาไม้พงไม้ไผ่มาแล้ว เอามาตีใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอามาตีกั้นเป็น
ค่ะ
ว่าจะใส่เหล็กก็ ช้างคงจะไม่ได้ออกลูกเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ คืออาจจะไม่จำเป็นเลยต้องเอาแค่ไม้ยูคามาตี กั้นเป็นสี่เหลี่ยมไว้ แล้วตรงนี้ก็จะผูกพาย ทองคำแล้วก็พังเชือกนู้นนะครับ
พังแก้ว
พังแก้ว พังแก้วนี่อาจจะ นิสัยดื้อๆกว่าทองคำอยู่นะ นี่นะว่าก็แล้ว แล้วแต่ควานช้างก็จะพิจารณานะครับ อันนี้ก็เป็นที่นอนเฝ้า ครับดูเรามาดูความแฉะฮะคือตอนแรกว่าจะรอวันที่หกก็แหละ
ค่ะ
แต่รอไม่ได้
รอไม่ได้ค่ะกลัว
แฉะเหลือเกิน
กลัวน้องไม่สบาย
นี่ ชีวิตเขามีค่ามากกว่านะครับ ยัง อยู่ดูให้แอฟซีดูทุกวัน ดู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  โอ้โห ดูครับ กินมือพี่ สบายใจ อันนี้เขาเล่นด้วยกันตลอดเลยไหมฮะ
เล่นด้วยกันตลอดค่ะ
อ๋อ เป็น
อืม
ผู้ดำเนินรายการไปแล้ว สองคนนี้
ค่ะค่ะ
เล่นกับเมษาดึงนั่นดึงนี่กันนะครับ น่ารักนะครับ น่ารัก นี่ดู ผมว่า YouTube ก็ดีนะครับ ให้ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้านช้างครับ ได้เห็นความน่ารักของลูกช้าง ในแง่ที่เรายังไม่เคยเห็นนะครับ มีความปฏิสัมพันธ์มากขึ้นระหว่างคนกับช้าง แล้วก็แฟนคลับกับพวกเราชาวช้างที่เราถ่ายให้ดูครับ ดู น่ารักนะครับ อันนี้แค่สองเดือน
ค่ะ
สามเดือน สี่เดือนโตไปเรื่อยครับ
พอเข้าเดือนที่สามต้องมีไม้เรียว
มันไม่เรียวไว้แล้ว อันนี้เขาเริ่มกินอื้อยังครับ
ก็เริ่มกินแล้ว
เริ่มกินอื้อแล้ว
แต่ยังจับไม่เป็น
อืม
กำลังหัดจับ
อืม
เวลากินก็ใช้หัวทิ่มเอา
อืม
จะแย่งแม่กิน
ไปกินนมแม่นะครับ อันนี้ลูกสาวสองคนเลย
ค่ะ
เส้นพูนั่นเป็น ลูกของ
เป็น เป็นลูกของน้องชายค่ะ
อืมลูกของน้องชาย มาอยู่นานยังครับ
ก็มาอยู่นี่จะสองปีแล้วค่ะ
จะสองปีแล้ว เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่บ้านกระโพค่ะ
บางกะโปทั้งสองคนเลย
ค่ะ
ชั้นเดียวกัน
ชั้นเดียวกัน
ก็เป็นเพื่อนกันไปนะครับ นี่ แล้วพื้นเพนี่เป็นคนที่ไหนครับคุณยาย
นครสวรรค์
นครสวรรค์คือบอกเล่าได้
ว้าว อยู่กับคนลาวกับ คนเหนือ
อ๋อคนโอ้ดูดูดูแม่จับปิกาจูครับ ยกขาใส่แม่อีก อันนี้เตะขาหลังเป็นยังนี่
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วใช่ไหม โอ้ดูพนักงานกวาดขี้ช้างนะครับสองคน จะเสร็จไหมนี่ เสกอิริไม่กล้ามานะครับมาบ้านนี้เสกอิริเขิน บิดเลยอะ ไม่ใช่แอบคุยกันบ่
ดู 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 ดูเสกอิหลีใน YouTube ทุกวัน
อ่า นี่นะ สองคนนี่นะ
<laughs> เสกวิ่งกับบัวบานก็ดู
เออ ตัวนั้นนี่ไปปล่อยในนาเขาเลยวิ่ง ปิ้วกลับมาก็ต้องสงบเสงี่ยมนะครับเดี๋ยวคนแก่ว่า อืม นี่นะครับความเปลี่ยนแปลง เออมี มีอะไรนะผลิตภัณฑ์อะไรนะครับในครอบครัว
ก็ตอนนี้ทำแต่ ตะกรุดของเมษากับลกของเมษา
อืม ก็เป็นรายได้เสริมไปเนาะ
ค่ะ
ครับเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรใช่ไหม
ใช่
เลี้ยงช้างอยู่บ้านอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าก็เล็กอยู่ก็ไปไหนไม่ได้ตอนนี้
อืม ก็มีอาชีพเสริมอาจจะมีทองคำบ้างที่แห่งานเนาะ
ค่ะแต่ตอนนี้ก็ไปไม่ได้ติดโควิด
อ่าไปไม่ได้โควิดนะครับ แต่ว่าเราก็ยังมีรายได้เสริมอาชีพเสริม ครับใน ถือว่าเล็กน้อยไปเนาะดีกว่าไม่มีนะครับ ดูดูดูเล่นหยอกเขาละ เดี๋ยวให้บัวหายวันไหนนะเดี๋ยวเอามาเยี่ยมนะ ดื้อ
อืม
คือถ้านอนนี่ขี่นี่คือขี่เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถ้านั่งนั่งวันนั้นนั่งแล้วลุกไม่ทันเนี่ยกระโดดคร่อมเลย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องใช้ความเร็ว
อันนี้คือเขาเรียกว่าความ อะไรนะเรียกคนคนในครอบครัว มีความผูกพันกัน ระหว่างคนกับช้างนะครับ เราก็ฝึกให้ลูกให้หลานเราเนาะ
ค่ะ
เลี้ยงช้าง ทั้งที่คุณยายอาจจะไม่ใช่โดยตรง
อืม
ใช่ไหมอาจจะเป็นทางสามี
ใช่
แต่ว่าสามีพอมีลูกมีอะไรมาก็ ให้ลูกอยู่กับช้างนะครับสืบสานไป
ก็
เรื่อย
เขาก็หัดให้โอปอขี่
ๆอืม
ว่าช่วงช่วงนี้ก็ น้องน้องเรียนอินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยไปขี่
อืม
หัดให้ขึ้นคอ
ต้องเรียนเหรอครับ
เรียนเรียนอินเทอร์เน็ต
ไม่ได้เสกไม่เห็นมันเรียนเลย
<laughs>
อันนี้อยู่ป .หก ใช่ไหมขึ้นป .หก
ใช่ค่ะอยู่ปหก
อืม
เพราะว่าถ้าไม่ให้เรียนอินเทอร์เน็ตตอนนี้เดี๋ยวพอไปปลายภาคเขาจะสอบโอนงโอเน็ตแล้วจะไม่ได้
อืม เรียนคือเรียนใน
อืม
ที่เขาเปิดสอนเหรอครับหรือว่า
ใช่ค่ะเรียนใน
โอ้โหดูครับ นี่ฝนมาอีกแล้วท่านผู้ชม
<laughs> มืดมารอบด้านเลยวันนี้
อืม ดูนะครับฝนมาอีกแล้วครับ สงสารเมษาครับ ถ้าวันนี้เสร็จเร็วก็จะเอาเข้าเร็ว
ใช่ค่ะเพราะถ้าเสร็จเร็วก็จะเอาเข้าไปก่อน
อืม อืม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 ดูไป
จุ๊บ
จูบพี่จูบอะไรอืม เฮ้ยถ้าเจมีลูกอีกตัวหนึ่งคงจะดีครับ อ้าวชนพี่แล้วนะ อ้าว เหยียบตีนเหยียบอะไรนี่คือเจ็บนะฮะสุดยอดเลย คือตื่นมาเขาก็จะเล่นแบบนี้ทุกวันนะครับ
ค่ะเขา ช่วง ช่วงที่น้องจะเข้าไปเล่นคือช่วงเช้ากับตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็น
อืม อืม
เพราะว่าจะมีช่วงเก้าโมงถึงสิบโมงตัวเล็กจะนอน
อืม
จะให้นอนน้องเมษาจะนอนสิบโมง
อืม
ถึง
อืม
ก็จะไปนอนอีกรอบหนึ่งรอบบ่าย
ดูครับ แล้วตื่นสายไหมฮะ
นอนตอนไม่อะ
ตื่นตื่นมาเห็นแล้วเดินแล้ว
เดินมาก็เดินเลย
อืม
บางคืนก็ไม่นอนนะแม่นอนก็เดินวนแม่
อืม แม่นี่ ถ้าจะไม่สนใจอะไรเลยนะ คือฉันจะนอน
จะนอน
อันนี้ถ้าปล่อยจริงๆนี่คือวิ่งไปเล่นกับคนเลยครับวิ่งเล่นคน
ตามคน
อืม ผมเห็นเลยเชือกหนึ่งเขาปล่อยวิ่งแถวบ้านอาทิตย์คือวิ่งไปเล่นกับคนในบ้านแล้วก็วิ่งกลับไปหาแม่นั่นแหละ อ๋อปีล้อเจ็บอ่ะอ๋อ
อ๋อ <laughs>
อ๋อ
จะขึ้นได้ยังไงดูขาหนูกับขาพี่
เออ แต่ก็ต้องระวังเอานะ
ค่ะ
อืมดูดูดู อาจจะ เขาเหยียบเจ็บแน่
เจ็บ
แต่เราก็เขาก็ไม่ได้ตั้งใจเนาะ แล้วก็เล่น
ก็ซนซนตามวัย
อืม นะครับนี่ ขึ้นวันที่หกมิถุนา ตรงกับวันเสาร์ ครับร่วมยินดีด้วยขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับแฟนคลับทุกคนครับที่มีที่ น้องเมษามีวันนี้นะครับก็เพราะ เอฟ ซี ทุกคนทั้งคนที่ดู และคนที่มาเยี่ยมมาเยียนมาช่วยต่างๆนะครับทุกคนมีส่วนร่วมหมดครับทุกคนที่ดูทุกคนที่เห็นมีส่วนร่วมหมด แล้วก็สาธุบุญครั้งนี้ด้วยครับ ช้างเราก็ได้มีร่มมีอะไรแล้ว ครับถามว่า เออถ้าเป็นควานช้างนะทำร่มให้ช้างได้ไหมก็ทำได้นะครับแต่คงจะไม่ได้ ใหญ่โตมโหฬารอะไรประมาณนี้นะครับก็จะทำแค่ ตามมีตามเกิดนะครับ ครับแต่ว่าช้างไม่ต้องห่วงครับกินดีอยู่ดีอิ่มทุกตัวดูพายทองคำนี่ขนาดว่าเป็นช้าง ที่ตัวผู้ครับก็ยังดูหุ่นพอดีเลยนะครับ ไม่ได้อ้วนแต่ว่าเป็นแบบ เขาเรียกอะไรทรงพอดีพอดีอะนะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าถ้าช้างตัวเมียเนี่ยก็ อย่างเช่นแม่ของเมษาเนี่ยก็อ้วนนะครับ เชือกนู้นก็ถือว่าอวบนะครับนู้นโอ้ยไล่ละไล่ละ แต่ว่าเมษาเนี่ยอีกประมาณ สองสาม เดือนได้เป็นหมูแน่ โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ